นะครับที่นี่ ก็ พระราชวังเลหรือว่าเลพาเลส นะครับเดี๋ยว ด้านบนนะครับก็คือ พระราชวังแห่งนี้เนี่ย ก็ยัง บอกว่ายังมี เชื้อพระวงศ์อยู่
ชาร์จโทรศัพท์อยู่
นั่นสิ
นี่เขามีกำหนดไหมว่าจะต้องเป็นคนละ 25 ปี
มัน คล้ายๆกับที่เราไปที่
นี่พี่
มันลงตัวหมดทุกอันเลยเหรอ
นี่
มันลงตัวพอดี
ตั้งแต่ตรงนี้มา25 ปี25 25 25 25 25คือเหมือนเป็นคนละ
ไม่มีอะไร
อ๋อ
ครับยิงกันใหญ่เลยครับ ยิงกันใหญ่เลยครับ
เอาค้อน
ขอโทษแบตหมดครับ
บอดีใช่ไหม บอดีขึ้นรถเลย